กิจกรรมสร้างสุขของวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี มีด้านดนตรี กีฬา และกิจกรรมอื่น ๆ
ในการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด และเฝ้าระวังภัยสุขภาพให้กับเยาวชนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคยุทธศาสตร์ สนับสนุนทุกรูปแบบ เพื่อให้เด็กและส่วนต้องร่วมกันในการวิเคราะห์องค์กร และนำผลวิเคราะห์ไปสู่การวางแผนการพัฒนา
ท่านที่สองครับ คุณประสิทธิ์อนัม
มีสมาชิก To be number one เนี่ยครบตามเป้าหมายเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เอ่อของจำนวนประชากรนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือของจำนวนประชากรหกถึงยี่สิบสี่ปี โดยเราขยายโครงการ โดยแนวคิดการบูรณาการของทุกภาคส่วน ส่งเสริมความเข้มแข็งของครอบครัว ชุมชน สถานศึกษา สถานประกอบการพัฒนาองค์ความรู้ การเสริมสร้างความเข้มแข็งของภาคีเครือข่าย ทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัด
หลังจากพิธีการลงงานที่สามนะครับจะเป็นชมรม To be Number One จากชุมชนบ้านหม้อจังหวัดลพบุรีนะครับ และ บ้านพักและชมรม To be Number One นะครับบ้านพักใจอำเภอมวกเหล็กนะครับรีนะครับ ครับท่านผู้บัญชาการนะครับทั้งชมรมนะครับและส่วนงานนะครับก็ได้ร่วมกันบูธนะครับมาจัดแสดงเพื่อผลการดำเนินงานในโครงการ
แอนเก่งกันไหม
ชมรม To be Number One จังหวัดพิษณุโลกครับ
เดี๋ยวปีนี้ได้ปีห้าแปดได้ นะห้าแปดได้ เออ
ค่ะ เราดำเนินการภายใต้
เป็นศูนย์กลางประสานงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสมาชิก พร้อมเป็นต้นแบบต้นแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะกำหนดให้วันที่
แล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดแข็งทำให้แกนนำที่ได้รับการสร้างนั้นทำงานเชิงรุก เพื่อเรามีการจัดตั้ง และพัฒนาเป็นชมรมต้นแบบครอบคลุมทุกอำเภอของจังหวัดสุรินทร์นะครับ โดยมีเป้าหมายเพิ่มขึ้น คือในแต่ละปีนี่หนึ่งอำเภอจะต้องมี
ได้อิ่มเลยไหมเนี่ย นะกินได้อิ่มเลยลูก แล้วถ้าติดใจทำไงอ่ะ คือที่ไหน